Mommy Booster X Sririta ดึง ศรีริต้า เจนเซ่น ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ผู้ใช้จริงคนแรกของแบรนด์ Mommy Booster ตอกย้ำความเป็นผู้นำอันดับหนึ่งเป็นแบรนด์เครื่องดื่มเตรียมตั้งครรภ์และบำรุงครรภ์ที่มียอดขายสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งในไทย ล่าสุดเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Mommy Booster X Sririta น้ำหัวปลีอัญชันผสมทับทิมช่วยบำรุงครรภ์บำรุงน้ำนม และยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใส คนทั่วไปสามารถดื่มได้ เป็นสูตรพิเศษที่ร่วมคิดค้นกับคุณแม่เซเลบสาวสวยชื่อดังอย่าง ศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดชคุณแม่ผู้ใช้จริง พร้อมดึงขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ การันตีคุณภาพจากคุณแม่ช่างเลือกด้วยสัญลักษณ์ Rita's Choice เตรียมพร้อมลุยตลาดเต็มสูบด้วยกลยุทธ์ Momketing กับแคมเปญพิเศษ Moments for Mom ชวนว่าที่คุณแม่มาบำรุงร่างกายพร้อมรับน้องในปี 2025 ลุ้นชิงโชครางวัลมูลค่ากว่า 200,000 บาท
Mommy Booster นะคะจริงๆแล้วทานมาตั้งแต่ตอนน้องกวินค่ะริต้าก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ตั้งแต่รอบน้องกวินนะคะแล้วก็ได้พัฒนาสินค้าร่วมกับ Mommy Booster ด้วยค่ะก็เป็นหัวปลีอัญชันแล้วก็ทับทิมนะคะซึ่งทานง่ายแล้วก็ไม่หวานแล้วก็ทำให้ต้าเนี่ยมีน้ำนมมาเยอะมากตอนน้องกวินค่ะริต้าว่าคือแบบการแพทย์คุณหมอทุกคนนะคะเขาก็บอกมาแล้วว่าน้ำนมแม่เนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วถ้าเกิดเป็นไปได้อยากให้ลูกเนี่ยได้รับน้ำนมจากแม่ตัวริต้าก็เป็นคนหนึ่งที่อินมากตั้งแต่รอบแรกเลยแล้วก็ ตั้งใจมากๆเลยในการที่จะให้มีน้ำนมเยอะที่สุดนะคะแล้วก็ให้กวินเนี่ยได้ดื่มน้ำนมของริต้านานที่สุดเลยค่ะแล้วก็ตัวช่วยของริต้าก็นี่เลยก็ Mommy Booster เลยเราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกันยิ่งเห็นว่าเขาเนี่ยตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็หัวปลีเนี่ยก็เป็นทำจากเกษตรอินทรีย์นะคะมาจากฟาร์มที่กาญจนบุรีซึ่งเป็นพรีเมียมออร์แกนิกจริงๆอะค่ะเราดื่มแล้วเราก็รู้สึกสบายใจว่าของเขาคุณภาพดีมากๆเราก็ได้ผลดีมากๆพอรอบนี้ก็ได้คุยกับคุณฝนอีกเขาก็ ทราบข่าวปุ๊บเขาก็รีบ ขอเรามาร่วมทำกันอีกรอบหนึ่งค่ะก็คือดื่มง่ายมากๆค่ะแล้วก็รสชาติดีแล้วก็สูตรที่เราพัฒนาเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ไม่หวานเลยแล้วก็อร่อยมากเพราะว่ามีทั้งอัญชันนะคะแล้วก็มีน้ำทับทิมด้วยแล้วก็มีหัวปลีด้วยก็คือเหมือนแบบดื่มน้ำผลไม้อร่อยๆหนึ่งกล่องเลยค่ะสำหรับ คุณแม่นะคะที่อยากจะเตรียมตัวมีเบบีนะคะตัวริต้าจะดื่มน้ำมะกรูดนะคะอันนี้ก็คือบำรุงมดลูกนะคะริต้าจะดื่มก่อนเลยแล้วก็พอมีเบบีแล้วก็ดื่มน้ำหัวปลีอัญชันค่ะก็ฝาก Mommy Booster นะคะวันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวแถลงข่าวค่ะพรีเซนเตอร์ค่ะก็ฝากแบรนด์นี้ด้วยเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ใช้จริงนะคะแล้วก็ชอบในตัวแบรนด์มากๆค่ะ